นะครับมีคนบอกว่าโปเกมอนป่าปล่อยแต่ตัวเดิมเดิมทุกซีซั่นเลยนะครับด้านซ้ายคือซีซั่นใหม่นะฮะด้านขวาคือซีซั่นที่ผ่านมา City ครับเหมือนกันไหมครับมีตัวไหนเหมือนกันบ้างครับ นะฮะมีตัวไหนเหมือนไหมผมไม่เจอตัวเหมือนนะ เอา Forest ครับป่าครับ นะฮะมีตัวไหนเหมือนบ้างครับ มีไหม ไม่มีนะผมดูแล้วผมไม่มีนะ เขาครับภูเขา มีตัวไหนเหมือนเดิมบ้างครับ ไหนเอ่ยตัวไหนที่มันเหมือนเดิมผมว่าผมว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ เออเอา ทะเลกับน้ำครับชายหาดมีตัวไหนเหมือนเดิมไหมฮะโอ้มีตัวเจอแล้วเหมือนเดิมหนึ่งตัวคือแชมโป เหมือนเดิมจริงๆด้วย เหมือนหนึ่งตัวนะครับ นอกนั้น ไม่เหมือน นะเอามาดูต่อไปบ้างนะฮะในเขตขั้วโลกเหนือของเราเองเหมือนเดิมไหมครับมีตัวไหนเหมือนเดิมบ้างเอ่ยไม่มีเลยนะครับสรุปเหมือนจริงๆอย่างที่เขาว่าครับมีแชมพูนะฮะ เหมือนอยู่ตัวเดียวเลยตัวนี้นะครับเหมือนเลยตัวเดียวเลยนะฮะโอยอมครับมันเหมือนเดิมจริงๆ